สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK ห้องประกลับมาจากเฮ็ดงานค่ะมื้อนี้เช้าวันพฤหัสเนาะ อ่าสิสิบโมงแล้วล่ะค่ะ แวะไป ไปอ่าไปเทสโก้มา บางเสาร์ก็ทักทายเพื่อนๆทางแฟนเพจล่ะค่ะ ทางไลฟ์ <laughs> ห้องก็กลับมาฮอดบ้าน มักไปช้อปปิ้งหลังเลิกงานยามมื้อเช้าจั่งซี้เพราะว่าคนมันบ่หลาย คนมันบ่หลายเอ่อไปช้อปปิ้งได้หยังแหน่นะคะ มาเบิ่งกัน คือว่ามันใกล้สิคริสต์มาสแล้วแหมเลยไปซื้อของเตรียมตุนไว้ซื่อๆดอกสำหรับคริสต์มาส อันนี้เป็นหยังก็ cracker mix ว่าซั่นอันพวกแครกเกอร์หยังของกินยามอันนี้ล่ะค่ะยามยามวันคริสต์มาสญาติเยิดมาหากะ ลางเทื่อก็บ่ได้มีไผมาหาดอกค่ะ <laughs> เบิ่งสภาพหลังจากเฮ็ดงานนะคะยามเฮ็ดงานกับอยู่บ้านสิ <laughs> คนละสไตล์เอ่อ Jaffa Cake นี่ก็ธรรมดาซื้อมากินซื่อๆอันนี้เป็นของอันนี้ก็ซื้อมาหาหมู่มาเล่นมาหยังนะคะ เป็นบิสเกตซื่อๆดอก ซื้อมาเก็บไว้คริสต์มาส แล้วก็ขาดบ่ได้คืออ่าแครกเกอร์อันสิเป็นอ่า อันนี้กินกับชีส ถ้าชีสถ้าหยังกินจั่งซี้นะ ขาดบ่ได้ของอันนี้ เดี๋ยวนะคะ ก็บ่ได้ช้อปปิ้งอิหยังหลายนะคะ เป็นซื้อนิดๆหน่อยๆนำเพราะว่าก็ซื้อมาแล้วแหน่จั่งซี้นะ ช่วงคริสต์มาสคนสิคือจั่ง สิคนสิซื้อของหลายสิเป็นช่วงที่ยุ่งมากๆแล้วก็เพราะว่าหลังช่วงคริสต์มาสวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเขาสิ พวกสรรพสินค้าเขาสิปิดบางเขาสิเปิดเป็นบางร้านเท่านั้นไหมคะ แล้วก็ซื้อหยังก็ yogurt drink Ultimate ที่ว่าซื้อ เด็กน้อยมักกิน ได้องุ่นองุ่นก็ องุ่นองุ่น องุ่นไม่มีเมล็ด อ๋อ แล้วก็ได้นี่ อ่ามื้อคริสต์มาสว่าสิกินกิน beef roast beef แต่ว่าบ่ได้ซื้อใหญ่นะคะซื้อส่ำนี้ล่ะ กินสี่คนเนาะแต่บ่แม่นมีส่ำนี้หรอกค่ะ <laughs> ซื้ออิหยังอีกอ่า Turkey Joy Turkey Breast เพราะว่าเนี่ยค่ะมันก็ใหญ่อยู่แหม turkey มันก็ไก่งวงเนาะ ค่ะมันใหญ่แล้วมัน มันกินนานเบิดเพราะครอบครัวเฮาน้อยก็มีลูกมีลูกสาวลูกชายพ่อแม่เนาะสี่คนคันย่ามานำก็สิเป็นห้าคันย่ามานะคันย่าบ่มาก็แล้วแต่เพิ่นคือว่าล่ะ นี่ก็ได้ อันนี้ก็สิเข้าช่องแช่แข็งไว้นะคะ นี่ล่ะอันที่สิเฮ็ดกินมื้อ มื้อ คริสต์มาสอ๋อพอดีได้ตับไก่ว่าซั่น Chicken liver มีขายเบิดนะคะอยู่ในร้านค้านี่ ว่าสิเอามาผัดเผ็ด อ่า แต่ว่าก็สิไว้ในตู้เย็นซะก่อนแช่แข็งซะก่อนได้ผัดเผ็ด อ่า starter เฮาก็มีหยังติอ่าว่าสิกินอ่า smoked salmon แต่ว่าหันได้ไปซื้อดอกเพราะว่ามันมันมันเก็บมันตู้เย็นมันน้อยไหมคะตู้เย็นมันน้อยมันสิเต็มใกล้สิฮอดมื้อค่อยไปซื้อ smoked salmon มันหลายแมทธิวมัก แต่ว่าพ่อกับแม่มากินอันนี้ pâté ว่าซั่น pâté เป็นพวกเนื้อบดจังซี่ไหมคะ เป็น starter ว่าสิเอา prawn cocktail นำจักหน่อยบ่เดี๋ยวฮอดมื้อค่อยไปซื้อเอากุ้งจังซี่นะกุ้ง เนี่ยก็สิเข้าตู้เย็นไว้พวกนี้เข้าตู้เย็นได้ อาหารมื้อแลงอีกแล้ว มื้อแลงบ่ได้เฮ็ดงานนะคะ แต่ว่าเมื่อย ลาซานเนียอีกแล้วมื้อแลงกับกับเอ่อ กับอีหยังก่อนลาซานเนียกับ สลัด <laughs> อืมแล้วก็อีหยังก่อนนี่ แต่ว่าสิไปซื้อเพิ่มไม่หรอกค่ะอันนี้ ค็อกเทลอหย่างนี้ล่ะ Pig in the blanket อัน ซอสเซตน้อยห่อกับเบคอนจังซี่นะเฮ็ดเองก็ได้เฮาซื้อซอสเซตน้อยมาแล้วก็เอาเบคอนมาห่อแล้วก็อบ ขี้คร้านว่าซั่นเถาะ <laughs> ก็สิเป็นประมาณว่าอะไรที่มื้อมื้อคริสต์มาสก็สิเอาเข้าตู้อบอย่างเดียวเลยบ่ต้องมาพีเอ็มบ่ต้องเฮ็ดยากอะสิเฮ็ดกันมีแต่พวกผัก ผักก็สิมีพวกอ่าแครอท cabbage บรอกโคลีแล้วก็ อ่าอีหยังก็อันขาวๆนะ บ่แม่น parsnip แม่น parsnip บ่หรือหยังลืมชื่อแล้วก็อ่า bean sprout not bean sprout sprouts อันแม่นบ่อันดำเขียวๆนั่นน่ะ sprout อืม sprout ซื่อเออแล้วก็อันนี้ stuffing stuffing เฮ็ดเองก็ได้ แต่ว่าก็บ่เฮ็ดเองแม่อันแม่แม่บ้านบ้านนี้ พู้นเด้อันนี้ดีอย่างเพราะว่าบ่แม่นคนมักกินอันนี้นะ แต่ว่าก็สิเฮ็ดให้แฟนกับย่าหยังกับลูกก็สิมักอยู่ดอกติแต่ว่าเจ้าของบ่มักแต่ว่าก็สิสิกินอยู่ แต่บ่แม่นว่าสิบ่บ่กินบ่ใส่ก็ได้จังซี้แต่ว่าธรรมเนียมฝรั่งเขาก็สิมีเอ่อ เขาก็สิมีอาหารที่ว่าต้องขึ้นโต๊ะในช่วงคริสต์มาสจังซี้แหมพวกผักพวกหยังคือกันจังซี้นะ อันเขียวๆน้อยๆคือกะหล่ำน้อยนะ sprout หรือมั้งอันนี้เขียวๆน่ะ ลืมชื่อมัน ฮอดมื้อค่อยสิไปซื้อผัก อันซื้อมาตอนนี้มันก็สิเหี่ยวมันอีกหลายมื้ออยู่ อันนี้มัน spice fruit brandy พุ่นเด้ใส่ brandy มีมีมี บรั่นดีนะ and stuffing potion ว่าซั่น มีอยู่หกก้อน เด็กน้อยเอาผู้ละก้อน ผู้ใหญ่ก็เอาผู้ละก้อนบ่ <laughs> ถ้ามันแซ่บไปซื้อก็จะไปซื้อเพิ่มว่าซั่นเถาะ แล้วก็มีซ้ำนี่แหละค่ะ แล้วก็มีผักมีหญ้าอันแบบมีผักมีหยังทั่วไปผักเอ่อ ผักเอ่อที่ซื้อกินซุมื้อนี่ล่ะบ่ได้เอามาอ่าบ่ได้เอามาโชว์หรอกค่ะผักแล้วก็ไวน์แต่ว่าสิซื้อเพิ่มเรื่อยๆซื้อไวน์ซื้อพวกสปิริตก็คือพวกเหล้าพวกแอลกอฮอล์ซื้อเรื่อยๆจังซี้นะ อ๋อแล้วก็พวกอุปกรณ์ความสวยความงามเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> เพิ่มความสาวผมมันงอกต้องเพิ่ม <laughs> ต้องย้อมแล้วก็ ครีม L'Oreal Paris หยังซี้นะโลชั่นทาหน้าแล้วก็พวก ผักพวก นี่ล่ะทั่วไปผักหญ้า ซื้อ ซื้อผักมาเอ่อซื้อเส้นหมี่มาผัดนำใช่ละ กับผัดที่หั่นแล้ว กับเส้นเหลือง พอดีได้น้ำซอสอันนี้มาไหมคะเบิ่งนี่ น้ำซอสเอ่อ โชเมนเฟิน stir fry เพราะว่ามีเส้นหมี่น้อยนำสิเอาเส้นเหลืองผัดให้ลูกกับแฟนเพราะว่าเรามักกินแล้วเจ้าของก็อาจสิเอาเส้นหมี่ผัดจั่งซี้นะ มีซื้อมาสองซองมามามาลองเบิ่งมันค่อยบ่ได้ปรุงยาก อะไรที่ สบายสำบายก็สินี่ อ๋อนี่เอามาอวดมาให้เบิ่งก่อน อันที่ยามว่าอยากเฮ็ดแหนมอยากกินแหนมเองนี่เฮ็ดจั่งใดซื้อผงแหนมมา แล้วมีขายเบิดผงแหนมก็เอาเฮ็ดตามที่เขาว่าทางหลังนั่นล่ะ อันนี้คืออันใหม่เลยบ่เคยบ่เคยไปร้านจิไปร้านไทยจีนมานี่ล่ะ อ่าก็เลยเห็นไส้อั่วว่าซั่นเห็นพี่ปานีเพิ่นนั่นลงอันตอนนั้นอยู่ใน YouTube อยู่ไปเบิ่งของเพิ่นอยู่ที่ว่าเพิ่นไปซื้อของมาแหมในในเออใน Facebook พร้อม อืมผมเข้าปาก ก็เลยอันนี้ล่ะไส้อั่วว่าซั่น ที่สำคัญเขามีไส้พร้อมไหมคะเขามีไส้เขาเอิ้นหยังเขาเขาว่าไส้มีไส้คอลลาเจนในซองว่าซั่นคอลลาเจน coating included ก็เลยก็เลยแต่ว่าหั้นได้หั้นได้รู้ว่าต้องซื้อหยังมาเฮ็ดแหน่ว่าซั่นเถาะหั้นได้อ่านเบิ่งอยู่ เดี๋ยวฮอดได้ฤกษ์ก่อน ฤกษ์งามยามสะดวกก่อนบ่ยุ่งซะก่อนค่อยสิเฮ็ด เขาก็สิมีวิธีว่ามีอิหยังอยู่ทางหลังนี่ล่ะค่ะว่าเอาเตรียมหยังเฮ็ดนำแหน่จั่งซี้นะ เอาอันนี้มาทักทายยามมื้อเช้านะคะว่ามีใดหยังแหน่มื้อเช้ามาไปไปช้อปปิ้งแล้วก็มีผักมีหญ้านี่ล่ะมี เอ่อมากินเอ่อ อ่าวันนี้ <laughs> ยามมื้อเช้ามากิน อืมอุยตายลืมชื่อ maple syrup กินกับแพนเค้กเออ มากินกับแพนเค้กเลยซื้ออันนี้มานี่ อันนี้ maple syrup ว่าซั่นมันมัน มันแซ่บนะ อันนี้แพงอยู่ อันนี้แบบแพง มันสิมีแบบแพงแบบถูกนะ คันซื้อแบบถูกมาแฟนก็จ่ม บ่แม่นซั่นดอกรสชาติมันสิต่างกันจักหน่อย แต่ว่าก็โดนๆเรากินเทื่อเนาะก็ซื้อจั่งซี้มาเพราะลูกมักกินก็เลยซื้อนี่มาจักหน่อย ซื้อเตรียมไว้ แต่ว่าบ่ได้ซื้อแพนเค้กมาเดี๋ยวจั่งใดมันๆค่อยสิเฮ็ด มาทักทายกันยามมื้อเช้านะคะ เดี๋ยวจักหน่อยแม่บ้านก็สิอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนเนาะค่ะ ตื่นเช้าเออยามมื้อแลงมาค่อยพ้อกันใหม่นะคะนะมาสวัสดีนคร <laughs> นครนะว่าซั่น <laughs> มันทันได้นอนก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะสองคืนนี่คืนที่สองแล้ว แต่ว่ามื้อมื้อแลงบ่ได้เฮ็ดดอกกับหยุด อากาศหนาวค่ะ อากาศเย็น น้ำแข็งยังน้ำแข็งเกาะนำใบไม้ข้างบนอยู่คันบ่คันมันบ่ถูกเอ่อ ให้ว่าจั่งใดล่ะคันบ่เห็นแสงแดดคันอากาศจั่งซี้น้ำแข็งมันก็บ่ละลายแหมที่มันเกาะนำเอ่อ นำมันใบไม้อะหน้าบ้านแดดมันทันได้มาน้ำแข็งก็ยังเกาะอยู่อั่นนำมันใบหญ้าคันเพราะว่าอากาศประมาณหนึ่งถึงสององศาตอนนี้อากาศเย็น อากาศเย็นอากาศหนาว ใบไม้ใบหญ้ายามมื้อเช้ามาก็ยากอยู่เพราะว่ามีอั่นต้องน้ำแข็งมันเกาะรถแต่ว่าต้องเอ่อซื้อแนวหยังก็ ไอซ์ defrost defrost ice ice มันเป็นน้ำยาฉีดนะเอ่อแล้วมันก็เฮ็ดให้น้ำแข็งบ่อยากเกาะเกาะก็สิขูดออกง่ายจั่งซี้นะคันบ่ฉีดไว้บ่นี่ไว้มันยามน้ำแข็งเกาะมันขูดยาก เสียเวลายามมื้อเช้า เสียเวลามาขูดกระจกกว่าสิได้ไปเฮ็ดงานมันมันสายอีก เอ่อมื้อมื้อวานเช้ามื้อคืนนี่รู้สึกว่าฝนตก มันก็เลยน้ำแข็งเลยบ่เกาะคันแต่ว่าคันฝนตกแล้วอากาศเย็นจั่งซี้น้ำแข็งก็เกาะอุ้ยยากค่ะคันยามจั่งซี้แล้วถนนก็ลื่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเอาอั่นเขาเอาเกลือมาโรยถนนแล้ว มาโรยถนนบ่ให้น้ำแข็งมันเกาะจั่งซี้นะมาทักทายกันใหม่นะคะ ลูกๆคันถามว่าลูกๆไปไสลูกๆไปโรงเรียนค่ะ แฟนก็ไปเฮ็ดงานพุ่นแหล้วยามมื้อแลงค่อยสิพ้อกัน เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่นะคะ มาทักทายสวัสดีกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ กับทุกวัน <laughs> มีความสุขกับครอบครัวมีความสุขกับการทำงานเพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ